คือปัจจุบัน
ข้อเท็จจริง มีมีหรือไม่ฮะแล้วก็เราควรจะปฏิบัติตัวยังไงเพราะว่ามันมีคนซึ่งอ้างเป็นแบบนั้นแล้วก็มีคนเข้าไปงมงายตามหลักที่กัลยาณมิตรครับ
คือกัลยาณมิตรเนี่ยเป็นปัจจัยภายนอกที่สำคัญ ก็เราก็เรียนแล้วนี่ปัจจัยมีสองด้านปัจจัยภายนอกปัจจัยภายใน ปัจจัยภายนอกก็ เสียงจากผู้อื่นคำแนะนำโดยเฉพาะกัลยาณมิตรใช่ไหม นี่ ท่านที่หวังดีต่อเราเนี่ยจะมาช่วยแนะนำสั่งสอนเป็นต้นถ้าเป็นอรหันต์ก็ดีสิ แต่ไม่แน่นะ เพราะพระอรหันต์น่ะตัวท่านน่ะบริสุทธิ์หมดจด แต่ความสามารถในการสอนไม่แน่ บางทีสอนสู้ปุถุชนไม่ได้ ก็ แม้แต่พระพุทธเจ้ายังมีปัจเจกพุทธเจ้าที่สอนใครให้บรรลุธรรมไม่ได้เลยใช่ไหม ดังนั้นวิธีตามหาพระอรหันต์น่ะพระอรหันต์ไม่ได้เก่งในการสอนเสมอไปเนี่ย แล้วทำไมท่านไม่หวังพึ่งพระพุทธเจ้ามาดีกว่าเลย เพราะอรหันต์นั้นท่านก็ปฏิบัติมาด้วยอาศัยคำสอนพระพุทธเจ้าใช่ไหม อ่าแล้วก็ท่านไม่มีความสามารถในการสอนและบางทีท่านจำกัด คือปฏิบัติไปในแง่เดียวที่ท่านรู้เข้าใจแล้วก็เอาละท่านปฏิบัติได้ดีก็เจริญศีลสมาธิปัญญาของท่านแต่ว่าการยักเยื้องเทคนิคอะไรไม่มี ท่านก็มีประสบการณ์แนวเดียว ดิ่งไปเลย อันนี้ไอ้แนวเดียวเนี่ยมันอาจจะเหมาะกับคนเพียงบางคนเท่านั้นเพราะว่าการปฏิบัติเนี่ยมันมีเทคนิคที่เหมาะกับอุปนิสัยจริตต่างๆกันใช่ไหม พระพุทธเจ้าจึงต้องมีความสามารถในการสอนด้วย ไม่ใช่แค่ตรัสรู้ธรรม นะ แต่ต้องเป็นสัมมาสัมพุทธะนี่ต้องฉลาดในการสอนต้องรู้จักคนรู้ความแตกต่างของบุคคลความแตกต่างโดยอินทรีย์ระดับการพัฒนาความแตกต่างโดยอธิมุตติความแตกต่างของแนวโน้มความสนใจภูมิหลังพื้นเพเป็นกรรมกรเป็นชาวนาเป็นกษัตริย์เป็นนักปกครองอะไรต่ออะไรนี่ต้องเข้าใจหมด นะแล้วก็จัดคำสอนให้เหมาะกับเขา อันนี้พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ตรัสรู้ แต่ว่าสอนใครให้สำเร็จธรรมะบรรลุเป็นอรหันต์ยังตัวไม่ได้ อันนี้เราจะไปหวังว่าจะไปตามหาพระอรหันต์เป็นกัลยาณมิตรเนี่ยบางทีก็ไปเจอพระอรหันต์ที่ท่านสอนไม่เป็นล่ะมันก็ไม่คุ้ม เนี่ยก็ดีอยู่ถ้าเจอก็เป็นลาภอันประเสริฐ แต่จะมัวไปตามเสียเวลานี่ตกอยู่ในความประมาทแทนที่จะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ใช่ไหม ก็พระพุทธเจ้าสอนเราไว้แล้วท่านองค์นั้นก็บรรลุด้วยอาศัยธรรมะพระพุทธเจ้า ก็เราก็ทำไมไม่ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าล่ะใช่ไหมเอาธรรมะมาปฏิบัติสิ แล้วผู้สอนเองเนี่ย ปุถุชนบางท่านสอนได้ดีกว่าพระอรหันต์อีก นะ ก็ในพุทธกาลเองไม่ต้องเอาสมัยนี้พุทธกาลเอง พระที่เป็นปุถุชนเนี่ยสอนผู้อื่นให้เป็นอรหันต์ได้นะแต่ว่าตัวเองไม่เป็นนะ ก็อย่างที่เคยมีที่ว่า อาจารย์กับลูกศิษย์เนี่ยอาจารย์ก็มีความชำนาญ คือก็ได้ความสามารถในระดับหนึ่งนะไม่ใช่หมายความไม่ได้อะไรเลยนะท่านก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าท่านไม่ได้เป็นพระอรหันต์หรอก นี่ท่านมีความสามารถในการสอนลูกศิษย์เยอะแยะ นี่ลูกศิษย์บางท่านก็เป็นอรหันต์ลูกศิษย์ก็รู้ว่าอาจารย์ไม่ได้เป็น ก็เลยหาทางช่วยนะและอาจารย์ก็ไม่รู้ตัวด้วยนึกว่าตัวเองเนี่ยอาจจะสำเร็จแล้วด้วยนะ ก็เลยลูกศิษย์เข้าใจแล้วก็หาทางช่วย โดยวิธีที่ เป็นการแนะ นะทำให้ท่านรู้ตัวขึ้นมา ให้รู้ตัวว่าอ๋อท่านยังมีความหวาดกลัวอยู่ เนี่ย วันหนึ่งก็ทำให้ท่านได้โอกาสให้ท่านรู้ว่าเฮ้ยเรานี่ยังมีความหวาดกลัวอยู่ดีก็เลยท่านรู้หลักอยู่แล้วเนี่ยเออ มีความหวาดกลัวไม่ใช่อรหันต์สิก็เลยตัดสินตัวเองได้เลย แล้วก็เลยปฏิบัติต่อนะ นั่นก็ อย่าไปมัว เสียเวลาไปกับเรื่องนี้หนึ่งก็ไม่รู้จะเจอไม่เจอ สองไปเจอแล้วก็ไม่รู้จะสอนได้เป็นหรือเปล่าใช่ไหม แล้วก็สามพระปุถุชนที่สอนได้ดีรู้หลัก ท่านเป็นสื่อ ระหว่างเรากับพระพุทธเจ้าต่างหากล่ะ สิ่งที่ต้องการเนี่ยไม่ใช่เราไม่ใช่ต้องการตัวท่านมาสอนเรานะเราต้องการให้ท่านมาเป็นสื่อ นำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาให้เราต่างหากนะ ทำไงจะสื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าที่แท้ และให้เราเข้าใจได้ถูกต้องนะ แล้วเราก็ต้องอาศัยปัจจัยภายในโยนิโสมนสิการของตัวเองด้วย ไม่ใช่จะไปฟังท่านอย่างเดียว และยิ่งเมื่อผู้สอนเนี่ยไม่ได้มีญาณอย่างพระพุทธเจ้า การปฏิบัติเนี่ยมันมีเทคนิคที่เหมาะกับอุปนิสัยจริตต่างๆกันใช่ไหม ความสามารถในการที่จะจัดให้มันพอเหมาะอะไรเนี่ยยากนะ ขนาดพระพุทธเจ้ามีความสามารถขนาดนั้นก็ยังไม่ใช่ว่าจะสอนทุกคนให้บรรลุธรรมได้หมดใช่ไหม แล้วก็ยังต้องมีกระบวนการบ่มอินทรีย์ต้องหาแบบฝึกหัดมาให้เขา ก้าวขึ้นไปให้ถึงระดับนั้นเช่นพระพุทธเจ้า จะสอนธรรมะอันเนี้ยต้องรอให้เขามีอินทรีย์แก่กล้ามาถึงขั้นนี้จึงจะเข้าใจ แต่ตอนนี้เขาอยู่ระดับอย่างเงี้ย แล้วจะทำไงจะรอก็เสียเวลาพระองค์ก็ต้องหาแบบฝึกหัดให้เขาทำเนี่ยเอาประสบการณ์หรือพาไปเจออะไรให้ เขาเรียกว่าเป็นการบ่มอินทรีย์ ทำให้อินทรีย์แก่กล้าขึ้นมาถึงระดับที่ต้องการแล้วก็ให้ธรรมะนี้ไปเลย ก็จะถึงกันนะทีนี้ผู้สามารถในการสอนอย่างเงี้ย หายาก ในอย่างพระสารีบุตรเนี่ยท่านก็เก่งมากมีปัญญา นะแต่ว่า บางทีมันเหมือนกับเส้นผมบางภูเขาอยู่นิดเดียว พอพระพุทธเจ้ามาชี้ปั๊บก็เห็นเลยใช่ไหม ก็คนสอนเนี่ยเราจะเห็นว่ามันต่างกันเยอะแยะบางทีบางคนพูดสิบวันร้อยวันไม่รู้เรื่อง อีกคนหนึ่งมาพูดสามนาทีเท่านั้นเข้าใจเลยอ่า ฉะนั้นมันก็เรื่องตัวผู้สอนนี่สำคัญมากอย่าไปนึกหวังพึ่งแต่พระอรหันต์อยู่เลย